ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพังงาค่ะคุณผู้ชมคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะมีการมอบหมายภารกิจของคณะกรรมการเตรียมพร้อมจัดคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อที่จะระดมทุนนะคะในการสนับสนุนให้เยาวชนได้ศึกษาวิชาสุนทรียศาสตร์ค่ะ โดยภาพนี้นะคะเกิดขึ้นที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาค่ะโดยนายเอกรัฐลีเส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนายทะเลิงศักดิ์นุชประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและการมีดรจุมพลทองตันนะคะหรือว่าเรารู้จักกันในนามของโกไข่ศิลปินนักร้องชื่อดังในอำเภอส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดงานคอนเสิร์ตผีรองให้น้องได้เรียนครั้งที่หกค่ะโดยทางจังหวัดพังงานะคะจะทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารราชการเพื่อขับเคลื่อนพังงาสู่เมืองแห่งความสุขอย่างยั่งยืนการมีการบูรณาการนะคะทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนและก็องค์กรต่างๆทุกภาคส่วนในจังหวัดพังงาให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดสู่เมืองแห่งความสุขอย่างยั่งยืนซึ่งได้มีการรวมกับกองทุนผีรองให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงาในการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชนรวมไปถึงผู้ปกครองค่ะให้ได้เห็นถึงความสำคัญของสุนทรียศาสตร์และก็เพื่อที่จะระดมทุนศึกษาระดมทุนการศึกษานะคะในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะให้กับนักเรียนในทุกสังกัดในจังหวัดพังงาให้ได้กำหนดจัดงานคอนเสิร์ตผีรองให้น้องได้เรียนครั้งที่หกตอนพังงาผ้าสุขค่ะในวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะที่เวทีอาคารโดมโรงเรียนเทศบาลบ้านยานยาวอำเภอตะกั่วป่าก็มีศิลปินที่ขออภัยค่ะก็มีศิลปินนะคะที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมารวมขับร้องค่ะไม่ไหวเป็นคุณสุชาสว่างกูลปาไกเดอะวอยนะคะทิพวรรณปินพิบาลและก็คุณสปายเดอะโกสเดอะโกลเด้นซองนะคะและก็แน่นอนต้องมีโกไข่มากันค่ะรวมไปถึงมีเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆค่ะมาบรรเลงเพลงโดยวงดนตรีจากกรมประชาสัมพันธ์และนักแสดงลีลาประกอบเพลงกันขับคั้งเลยค่ะงานนี้น่าสนใจค่ะ
อืม อืม ครับก็มีอาจารย์ธนิตซี่กินดีไปด้วยนะครับการประชุมในครั้งนี้ได้กำหนดภารกิจให้คณะกรรมการฝ่ายต่างๆเพื่อให้การจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีรายได้จากการจัดงานเข้ากองทุนผีรองให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงานำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่สนใจในวิชาสุนทรียศาสตร์ให้สามารถเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาถึงระดับปริญญาตรีต่อไปครับ
ค่ะ อืมถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวของดนตรีเรื่องราวพ่อแม่ไม่ค่อยสนับสนุนให้ลูกเรียนนะเพราะว่าคิดว่าช่องทางในการทำมาหากินยากแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้ศิลปินชื่อดังรายได้เยอะแยะค่ะ
ครับ อืม อืมร่ำรวยกัน ครับ